บังสุกุลปิด นิมนต์พระคุณเจ้าพระครูสุนทร ธรรมานุสิทธิ์ เจ้าคณะ ตำบลโนนสัง เป็นผู้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลกิจ กราบนิมนต์พระคุณเจ้า ในโลกนี้มีใครไม่ตายบ้าง ตายเร็วบ้างช้าบ้างอย่างที่เห็น บาปและบุญหนุนนำเป็นกรรมเวร มองไม่เห็นความเป็นจริงสิ่งได้มา เมื่อไม่ตายท่านทั้งหลายอย่าประมาท อย่าได้พลาดในความดีที่ควรหา ทั้งให้ทานรักษาศีลภาวนา ตายไม่ว่าถ้ามีธรรมค้ำจุนใจ นิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูป ตอนนี้ก็นำโดยท่าน เจ้าวาดวัดน้อย พระธิการยงยุทธสันตจิตโต วางดอกไม้จันทน์แก่ผู้วายชน ก็คือคุณ บอยจารุพัฒน์ไม่ใช่บอยศิริชัยนะ บอยจารุพัฒน์นนท์ศักดิ์ ก็ตามด้วยท่านประธานในพิธีในพิธีคือท่าน กำนัน ประมูลวงใหญ่ ท่าน สำรองจิมบูรองนายกการงานส่วนตำบล ท่านอดีตนายกภวันดิโทษ ท่าน ประธานสภา วรพจน์ ท่าน ชวลิตศรีสงฆ์นะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ร่วมวางดอกไม้จันทน์ ให้กับผู้วายชนคือคุณบอยจารุพัฒน์ ขึ้นด้านทิศตะวันออกนะครับของเมรุ แล้วก็ลง ทางด้าน ทิศเหนือและทิศใต้นะครับ ในภาษาอีสานนี่ ทำงานกับพื้นที่หลายแท้กับคนที่หน่อยแท้โอ้ย ไปแม่บุ้ยปากกาเพื่อนหาผู้เก่งกับผมมีแน่เลย เก่งลงก่อน หน้ามันไปแก่ให้หงแก่ขาเลย ตาย ปากกาเพื่อนเก่งหงแก่เอาแม่ เอาแม่ พ่ออ่านอยู่ ทีนี้มันไปแก่ให้แม่แน่เลย เอา เสร็จก็ขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ให้กับผู้วายชนครับก็คือ คุณบอยจารุพัฒน์ นะครับ คุณจารุพัฒน์ บอย ผมเลยใส่ว่าบอยจารุพัฒน์นะครับ บางคนคิดว่าราชานุพัฒน์ นะครับขอสาย